ครับ สวัสดีครับแฟนๆ YouTube นะครับ ตอนนี้เราก็มาพบกับตอนที่ 2 ของ Hino P11 นะครับ เป็นรถขนาด 12 ล้อนะครับ ครับก็ วันนี้ก็เป็น รายการที่ ยากพอสมควรนะครับ ในการคาดคะเนว่าขณะนี้รอบ เครื่องยนต์ทำงานที่กี่รอบ เพราะเนื่องจากว่า สภาพของ ตัววัดรอบนะครับ ขณะนี้ไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็เกจทุกเกจนะครับน็อกเอาท์หมดเลยนะครับ ก็ยังใช้ได้ก็คือในเรื่องของ เกจวัดน้ำมันเครื่องนะครับ กับเกจลมนะครับ เกจลมทั้ง front ทั้ง rear นะครับ ในส่วนอื่นก็ยังไม่ทำงานทั้งสิ้นเลยนะครับ การปรับจูนนะครับ ก็เราถือว่าขณะนี้เราวิ่งมาโดยประมาณ 20 กิโลนะครับ เราก็ ถือว่าในช่วง 20 กิโลที่ผ่านมาเราก็เป็นการ ปรับจูนเพื่อ อาจจะเป็นเรื่องรกนะครับ เราก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เพิ่งเซ็นมาใหม่ๆนะครับ เราใช้เวลาในการ set up ให้เข้าที่ใช้เวลาประมาณ 10 กว่าถึง 20 กิโลนะครับ ก็ ขณะนี้เราก็เริ่มจะเข้าเขา ของการ ปรับจูนนะครับ เราก็จะเริ่มรายงานผลนะครับว่า ขณะนี้ ผลของความประหยัดเป็นอย่างไรนะครับ ก็ สำหรับคันนี้ก็คงจะต้องใช้หลักในการฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็จะ พิสูจน์ให้ท่านเห็นว่า ณขณะนี้เราเปิดก๊าซอยู่นะครับ เราเปิดก๊าซอยู่เราทำงานที่ประมาณกี่รอบนะช่าง
1,400ครับ
1,400 รอบนะครับ เดี๋ยวเราจะลองปิดก๊าซให้ท่าน ผู้ชมฟังนะครับว่าถ้าเราปิดก๊าซนะครับ นี่คือคันเร่งเท่าเดิมนะครับ เราปิดก๊าซนะครับ ก็รถก็ถือว่าไม่มีแต่ลดความเร็วลดลงเรื่อยๆนะครับ ก็คือว่าตอนนี้เราเกือบจะเปรียบเสมือนเดินเบาของเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เดี๋ยวเราจะ เปิดก๊าซนะครับ นี่นะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ครับ เพราะว่าเราเปิดก๊าซปั๊บก็คือว่าเครื่องยนต์ก็คือได้รับก๊าซนะครับ ก็ไปต่อได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเร่งเครื่องยนต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ ภาพของการเห็นว่าประหยัดนะครับ ก็คือว่าเราเปิดแก๊สปั๊บรถขับเคลื่อนทันทีนะครับ ฉะนั้น ทำให้ ทีมงานเรานะครับรวมทั้งตัวผมเองนะครับ มั่นใจได้ว่ารถคันนี้ประหยัดแน่นอนนะครับ เพราะว่าการล่วงเกินหรือล่วงล้ำถึง ปั๊มจ่ายน้ำมัน